พันสองละ มา
哇！哇！太好啦！
มันขำอะไรวะ มาดิเพื่อน มา อือหือร้อยห้าสิบ มาดิเพื่อน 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 เฮ้ย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โอ้โห เอาคืนหน่อย เท่าไหร่ ขาดอีกหกร้อยยังขาดอีกหกร้อยเฮ้ยซุปเปอร์เมย์ ห้าร้อยสี่บาท ขาดอีก ขาดอีกหกร้อย โอ้โหมาดิ สวัสดีเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ มาอยู่กันที่ค่าย พี จี แล้วนะครับ ในค่าย พี จี นะครับกับเกมมาเก๊านะครับ เปิดหัวไปก่อนหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin กันเลยแล้วกันนะครับ ได้ก็คือเลิศกำไรพันเจ็ดนะ ซื้อสักหกร้อยพอเนาะ <laughs> มาดี กดหยุดไปหนึ่งที โอ้โห มา พลาดไปหนึ่งแล้ว ว่าวไปหนึ่งแล้วเพื่อน ว่าวไปสอง มาดิเพื่อน โอ้โห หกร้อยนะเฮ้ย ไม่ใช่หกบาท ซื้อหกร้อยไม่ใช่หกบาท โอ้โห ถ้าสิบมานี่งานเข้าเลยนะ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โอ้โห ซื้อหกร้อยนะนี่ ซื้อหกร้อยได้มาสี่สิบสองบาท อะไรครับเนี่ย ขอย้ำอีกแล้วกัน เสียตังค์ไม่ว่านะครับ เสียหน้านี่ไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ย อีกหกร้อยนะ พันสองละ มา
哇！哇！太好啦！哈哈哈哈！
มันขำอะไรวะ มาดิเพื่อน มา อือหือร้อยห้าสิบ มาดิเพื่อน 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 เฮ้ย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โอ้โห เอาคืนหน่อย เท่าไหร่ ขาดอีกหกร้อยยังขาดอีกหกร้อยเฮ้ยซุปเปอร์เมย์ ห้าร้อยสิบอะ ขาดอีก
太好運啦！
ขาดอีกหกร้อย เฮ้ยมาดิ โอ้โห ถ้าได้ลูกเต๋ามาเนาะเมื่อเนาะ อือหือ อือหือ โอ้โห เฮ้ย หมดแล้วเหรอหมดรอบแล้วเหรอสองร้อยมา มาอีกหน่อย มาอีกหน่อยโอเค มาอีกหน่อย ฮึบ มาอีกหน่อยเฮ้ยหืม พันห้าแล้วพันห้าแล้ว ขายสามร้อยขายสามร้อย อีกสี่ร้อยขายสามร้อยขายสามร้อย
嗯，好到冇得頂啊！
หมุตตะมอตะเต็งนะ โอ้โห สุดท้าย อือนะครับขาดอีกสามร้อยว่าได้อีก อ่ะเดี๋ยวจะสามร้อยแล้วกันนะครับก็ถือว่า ถ้าโดนก็โดนโดนน้อยนะครับ มาดี
哇！哇！太好啦！哈哈哈哈！
อือหือมา มา ขอยาวๆหน่อยเพื่อนเอ้ยโอ้โห ขอยาวๆหน่อยเพื่อนเอ้ย เฮ้ย อือหือ อือหือ โอ้โห โอเค นะครับ ก็มีมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย พันเจ็ดนะครับ ก็โดนไปสี่ร้อยขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน อีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา เปิดหัวมาดีๆหน่อย อืม
哇
อ่า
哇哇！太好啦！
เปิดหัวเอาตัวคูณก่อนนะครับ เล็กๆน้อยๆเอาตัวคูณก่อน อืม โอ้โห เอาตัวคูณไปก่อน สะสมตัวคูณไปก่อนมาเก๊า อือหือ มาเก๊า มาเก๊า มาเก๊า
哇
มาเก๊า
哇
มาเก๊า มาเก๊า
太好運啦！
โอ้โหย สวยสวยสวย เฮ้ย มาเก๊า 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 มาเก๊า
嗯，好到冇得頂啊！
มาเก๊า มาเก๊า
哇，好勁啊！
โหยครั้งสุดท้าย อืม แม่ก็ยังไม่ เจ็ดร้อยขาดไปห้าร้อยกว่าบาท ก็ยังไม่ค่อยสะใจเลยครับ เสียตังค์ไม่ว่า อืม มา อืมพาว่าวไปหนึ่งแล้ว อืม หกร้อยนะไม่ใช่หกบาทนะมาเก๊า มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน
哇，太好啦！
โอ้ถ้าได้ลูกเต๋า ถ้าได้ลูกเต๋าแถวหน้านะ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนเอ้ย โอ้โหนาฬิกาเพื่อน นาฬิกาเพื่อน โอ้โห ไม่มีตัวไหลอีกนะครับมา มาเดี๋ยวเพื่อนหกร้อยหกร้อยสี่สิบสี่เพื่อน
太好運啦！
โอ้โห มาดิเพื่อน มาอีกดิเพื่อน โอ้โห มา เสียน้อยก็ยังดีวะ มาดิเพื่อน ลูกเต๋าหน่อย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนเอ้ย พันห้าแล้วพันห้าแล้ว พันห้าแล้วเพื่อน โอ้ยเหลืออีกสี่ครั้ง มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน
哇，好勁
เอ
啊！
มาดิเพื่อน เอหน่อย มาดิเพื่อน โอเคมา มาดิเพื่อน เจหน่อย โอเค อันนี้ได้กำไรแล้วนะแปดสิบสามแล้วนะ มีมาพันเจ็ดนี้ได้แปดสิบสามแล้วนะ
真係太好啦！
ที่เหลือคือกำไรแล้วนะ โอ้โห มาดิเพื่อน พันสองอ่ะ เออ นะครับ จากจะหมดนะครับ โอเค ได้กำไรมาร้อยแปดสิบสี่บาทนะ เดี๋ยวเอาอีกสักสามร้อยก่อนแล้วกัน โอ้โห จะสิบนาทีแล้ว โอ้โห นี่ครับ scatter มาห้าตัว อือหือ โอ้โห เต็มแผงเลยว่ะ จังหวะนี้ยังไม่ค่อยมีตัวคูณด้วยนะ อื้อหือ มา มา โอเคมา เก้าสิบเอ็ดบาท
哇，太好啦！
อืม คูณเจ็ดมาแล้ว มาสวย โอ้ยสิบมาอีก อืม
哇，太好運啦！
มาดิสวย โอ้ย เฮ้ย มาดิเพื่อน โอเค อันนี้คือ พันเจ็ดแล้วนะครับ ได้มาพันแปด ยี่สิบเก้าแล้ว ที่เหลือคือกำไรแล้ว กำไรแล้วเนี่ยร้อยกว่าบาท โอ้โห คิวมา อื้อหือ แปดสิบหกบาทมาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน โอ้ยขอคิวหน่อย
哦，
แถวสาม
好到冇得頂啊！
โอ้โห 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 โอเค กำไรมาสองร้อยกว่าบาทก็ยังดีนะครับ เกือบไม่รอดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ